เอามาอีก100แล้ววายยังเข้าอีก2แถว โอ้โห super mega win บวกมา 1,551 บาทเป็นไงบอกแล้วว่าเกมใหม่ของเขาค่ายเนี้ยดีจริงกำไรประมาณ600ทุกคน
คำเตือน บอกว่าคำเตือนคำเตือนก็ฟังกันด้วย คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ใครอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำควรใช้แค่ตาดูเท่านั้นนะรู้ไหมอ้าวว่าแล้วก็ไปกัน
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพลเอก ชะปู๊ดจันโชอากันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้มากลับมาแล้วกลับมาอยู่กับค่าย PG เช่นเคยนะค่ายรักของเราเลยแล้ววันนี้ก็เมื่อวานปิดเซิร์ฟไปนะวันนี้ก็กลับมาเปิดตัวพร้อมเกมใหม่เลยทุกคน เป็นรูปหัวกะโหลกนะน่าเล่นมากเลยบอกก่อนยังไม่เคยเข้ามาเล่นสักครั้งเลย อะไรบาดิโนวีวายบาบิบาบาดิโนบาดิโต บาดิโต ภาษาอังกฤษพูดไม่ค่อยจะถอกนะทุกคนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เอาไปดูอัตราการจ่ายกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ จะเป็นยังไงอ๋อ scatter Y เข้าสูงสุด5ตัว50บาทเอาอัตราการจ่ายก็ประมาณนี้เลยนะ มีอัตราเพิ่มการคูณด้วย multi มันจะเป็นยังไงอะไม่เคยลองเหมือนกันนะไปดีกว่าทุกคน เราไปลุยกันดีกว่าเกมนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เอาไปต่ำๆก่อนจับไป bet 20 บาท แต่วันนี้พกทุนมา 6,500 บาทไทยทวน เราไปดูกันว่าวันนี้เกมนี้มันจะเป็นยังไงอัตราการจ่ายจะเป็นไงแล้วไม่เคยเล่นเหมือนกันนะทุกคนต้องมาลองกัน เอาโหแล้ววายเข้ามา2ตัว เฮ้ย น่าสนุกอยู่นะทุกคนเกมนี้ แต่ scatter หล่นมา1ตัวแล้ว โอ้ยบวกมา344บาท กำไร200แล้วทุกคนตอนนี้ เมื่อกี้ผมได้ยินอะไรไม่รู้นะโอ้แล้วมุชัชชาด้วยไม่ธรรมดาว่ะ มีลูกเล่นมาใหม่ๆตลอดเลยนะฝั่งค่ายนี้เนี่ย ก็เมื่อเราเข้านะอัตราการคูณก็จะหมุนไปเรื่อยๆทุกคน อารมณ์แบบเกมโจรสลัดที่ผมชอบเล่นนะที่ผมทำคลิปไป ถ้าสงสัยก็ย้อนกลับไปดูได้นะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในโลกของลูซี่789กันเช่นเคยนะ ไป อยากรู้ว่าเกมใหม่เนี่ยอัตราการจ่ายจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้กลับมาเท่าทุนละ 6,500 บาท 6,500 บาทไทยทวน ยังอยู่กันที่ bet 20 บาทกันอีกเช่นเคยเช่นเดิมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนถ้าเริ่มเสียเราก็จะเริ่มลบถ้าเริ่มบวกแล้วก็ดันขึ้นนะทุกคนอย่างนี้กลับมา10 บาทกันแล้วกัน เอาแล้วยังได้10อยู่ มาอีกไหม โอ้ย bet นี้บวกมา 4.5 บาทลงไป10 บาทบวกมา4 บาทถือว่าคุ้มทุกคน เป็นกำไรที่พอรับได้ใช่เหรอ ตอนนี้ตามหาทุนอีกประมาณ300 บาทนะทุกคน เดี๋ยวเริ่มบวกเราจะขยับ bet นะ เดี๋ยวเริ่มบวกแล้วเราจะขยับ bet นะตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่นะทุกคน มาราวเดียว400 กว่าบาทแล้วก็หายไปเลย เอาไหวเข้ามา2ตัว เอาแล้วยังมาอีกไหวยังมาอีกกีตาร์โอ้โหกีตาร์ไม่มา bet นี้บวกมา62 บาท โอลามูชาชาเขาว่าอย่างนี้ ขอเข้า scatter หน่อยได้ไหมเกมนี้ไม่สามารถซื้อฟรีสปินได้นะทุกคน บอกก่อนเลยว่าปั่นมือล้วนๆ แล้ววายเข้ามาอย่างนี้ เอา bet นี้บวกมา15 บาท เริ่มบวกแล้วเริ่มบวกแล้วขยับหน่อยขยับหน่อย ขยับมี20 บาทแล้วกัน เดี๋ยวให้งบเล่นเกมนี้ 1,000 บาทแล้วกันทุกคนโอเคไหม จะมาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเอามา80แล้ว เอา bet นี้บอกมา82 บาทว่ะ เอ้ยมา284 บาท เอาแล้วยังมาอยู่วายเข้ามาอย่างนี้โอ้ยมาอีก200โอ้ยยังมาอยู่เรื่อยๆว่ะทุกคน โอ้ย big win big win ไป531 บาทตอนนี้กำไร200ทุกคน ถือว่ายังไม่เยอะกำไรนะ ยังไม่เยอะแต่ก็บวกนะครับนะจริงป่ะ บวกก็ต้องขยับบวกก็ต้องขยับบวกแล้วขยับไปเรื่อยๆทุกคน bet ขึ้น bet ลงตามใจตัวเองนะไม่มีเทคนิคตายตัวทุกคนบอกก่อนเลย ตามความชอบล้วนๆเอามา90 บาท bet นี้บวกมา105 บาท105 บาทถือว่ายังได้อยู่ทุกคน ขอเข้า scatter หน่อยได้ไหมอ่ะไม่รู้ว่า scatter เกมนี้เป็นยังไงอ่ะ เอาโหยขอ scatter อีกตัวหนึ่ง ไม่มาเมื่อกี้กดพลาดนะทุกคนกดเร่งไปหน่อยนึงแม่ไม่ได้ลุ้นเลย เอาไหวเข้ามาตรงกลางโอ้มาอีก360แล้วว่ะ เอาโอละมูชาชา ไม่ธรรมดาจริงๆนะทุกคน สำหรับเกมนี้ มีลูกเล่นแปลกใหม่มาให้เราเรื่อยๆเลยนะสำหรับค่ายนี้ บทเบ็ดนี้บวกมา24 บาทลงทุนไป30บวกมา24ทุกคนกำไร เห็น <coughs> เอาขอ scatter อีกตัวหนึ่งไปมาไหมโอ้โหลงไปไกลเกิน เกมนี้ลายไม่สำคัญนะทุกคนมันขึ้นอยู่กับ ถ้าลงเรียงกันนะจะกี่ตัวก็ได้ไหมไม่มีลายนะทุกคน แค่ลงเรียงกันพอขอแค่ลงเรียงกันเอาเรียง5แถวอย่างนี้ดีกว่าใช่ต้องอธิบายอย่างนี้ เรียง5แถวปุ๊บก็รับไปเลยเต็มๆ เพราะมาตราการคูณด้านบนนะมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทุกครั้งที่ เราเข้านะทุกคน แต่ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วผมจะลงไปเหลือเป็นเลย20แล้วกันเนาะ เพื่อเพลิดเพลินกับการรับชมยาวๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เอา ตอนนี้เริ่มตีตื้นกลับมาทุกคน ตีตื้นมา 6,000 นะจาก 6,500 ตื้นไหมอะ เอายัง10ได้10ไม่อยู่ ไปเดี๋ยวมัน43 บาท มาอีกไหมไม่มาทุกคนอยากได้ ไอหัวกะโหลกสัก5แถว ตอนคูณ10อะไรอย่างเงี้ย ฝันไกลกะ เหลือทุนการเล่นเกมนี้อีก400 บาทนะทุกคน แล้ววายยังเข้ามาอยู่ ได้เจอยู่แถม scatter เข้ามาด้วยเอ้ยวายเข้ามาด้วย bet นี้บวกมา39 บาทว่ะ บวกมาอีก30บวกมาอีก18 บาท bet นี้บวกมา49 บาทเหลือทุนเล่นเกมนี้ประมาณอีก500 400 กว่าบาทนะทุกคน เริ่มแล้วทุกคนเริ่มไปแล้ว แต่เกมใหม่ค่ายเนี้ยเขาบอกว่าแจกตลอดนะ แต่วันนี้ยังไม่มาใส่เกมนี้เอากดเร็วเลยต้องใส่ เกมนี้มันเพิ่งเปิดตัวนะ บวกมา2 บาทลงทุนไป20หาร 10% มาให้เรา เอาแล้ววายเข้ามา3แถวอย่างนี้มาอีก470เอามาอีกขอวายเข้ามาอีกโอ้โหบิ๊กวินไปดิ486 บาท ตอนนี้ตามทุนอีกแค่300 บาทเท่านั้นนะ ตามทุนอีกแค่300 บาทเท่านั้น เอาแล้ว scatter จะลงไหม ขอ scatter 1ตัว1ตัวเท่านั้นเองโอ้โหไม่มา scatter ไม่มาทุกคน มีแอบเศร้าใจเล็กน้อยถึงปานกลาง เฮ้ย ทำไมหา scatter มันยากจังอีกตัวเดียวเองโอ้โหไม่หล่นมาให้เลยทุกคน แกงกันอีกแล้วค่ายนี้ เอามา26 บาทแล้ว เอาไวเข้ามา2ตัวได้ไปต่อทุกคนไวเข้ามาแถวที่3อีกตัวนึง บวกมา60 บาทนะทุกคน แล้ววายเข้ามาอย่างนี้ก็ไม่บวกสิครับตรงกลางไม่เข้านะไม่โดนคิวเมื่อกี้ เบ็ด20เนี่ยมีขึ้นมีลง เล่นเบ็ดอื่นแล้วไม่ขึ้นไม่ลงเลย <laughs> เอาแก้วน้ำมาอีก45 บาท บวกมา137 บาททุกคน โอละมุชัดชามมันว่าอย่างนี้มันว่าอย่างนี้ อย่าไปอย่าไปเอามาอีก24 บาท12 บาท ลงไป20บวกมา12 บาทแค่นี้ก็เห็นแล้วว่ากำไรทั้งนั้นทุกคน เนี่ยมี 6,500 หรือ 6,000 แล้วเนี่ยตอนนี้ ธรรมดาไหมทุกคน ไม่เป็นไรเหลือทุนเล่นเกมนี้500นะ500 500จะไปได้ไกลแค่ไหน ไหนๆก็บวกแล้วไป30แล้วกัน ขยับไปทีละหน่อยทีละหน่อย ขยับเรื่อยๆทุกคน เอา ไป อีก300อีก300อีก10 ทีทุกคนอีก10 ที เอาได้วายเข้ามาตรงกลางวายเข้ามาตรงกลางแล้ว เอาเดี๋ยวยังมาอยู่โอ้ยแบบนี้บวกมา51 บาท ลงทุนไป300บวกมา51 บาทเป็นไงล่ะทุกคนโอ้โหเล่นยังไงก็บวก เหลือ200สำหรับเกมนี้นะ200สำหรับเกมนี้เท่านั้น200 200เอาไง200เอาไง scatter เข้ามา1บนว่าเป็นไงต่อโอ้โหเรียบร้อยทุกคนไม่เข้าอะไรเลย เหลือ80 บาท80 บาทจะไปได้ไกลแค่ไหน80 บาทเอามา60แล้วเอาแล้วยังไม่คูณ3แล้วตอนนี้คูณ3มาแล้ว บวกมาอีก115 บาททุกคน เอาไหวเข้ามาตรงกลาง มีได้มาอีก30เป็นไง พากให้มันมันๆนะเราจะได้มีความสุขกับการเล่นนะทุกคนถึงตังมันจะเสียแต่จะก็เศร้าใจแต่ก็มีความสุขนะทุกคนเราเป็นคนชอบเล่นนะถึงจะเสียตังก็เรื่องปกติป่ะ การพนันมีได้มีเสียแล้วเป็นไงโอ้โหมาอีก1,300เอามาอีก100แล้ววายยังเข้าอีก2แถวโอ้โห super mega win บวกมา1,551 บาทเป็นไงบอกแล้วว่าเกมใหม่ของเขาค่ายเนี่ยดีจริงกำไรประมาณ600ทุกคน บวกมาแบบแน่นๆและยังบวกอยู่ bet 30 บาทนะทุกคน บวกว่าเกมนี้มาว่า ถึงจะไม่เข้า scatter แต่ก็ยังบวกอยู่นะทุกคน เอาไหวเข้ามาอย่างนี้ ได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อมา18 บาท เดี๋ยวตัดเศษทุกคน อ้าวตัดเศษไม่ทันนะเท่ากับวันนี้บวกมา500แล้วกันทุกคน ก็ถือว่ามาเล่นเกมใหม่ให้ดูนะก็ขอตัดคลิปเป็นแค่ ตัดจบคลิปเป็นแค่นี้นะทุกคนถ้าไปต่ออาจจะเข้าเนื้อแล้วแต่วันนี้ถือว่าบวกมาประมาณ500 บาทถือว่าพอได้นะทุกคนสำหรับเกมใหม่ จะเน้นอารมณ์ใจเย็นหน่อยนะ bet ขึ้น bet ลง แต่ถ้าใครไม่เข้าใจหรือต้องการอยากรู้อะไรเงี้ยคอมเมนต์ถามได้ทุกคนวันนี้พลเอก ชะปู๊ดจันโชอาก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนฝากกดไลค์ฝากติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย